ไปดูเรื่องของการประชุมทางด้านวิชาการกันบ้างครับ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาครับได้มีการประชุมนะครับทางวิชาการการจัดการการศึกษานะครับที่ยืดหยุ่นเพื่อช่วยเหลือเด็กและก็เยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาครับ ที่ห้องประชุมพิมมาดาโรงแรมปาร์ควิวยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายมูฮัมหมัดสารติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานนะครับในการเปิดการประชุมทางวิชาการ การจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น เพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา โดยมีนายมุกตามะทานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา พร้อมด้วยนายสมพงษ์พละชัยศึกษาธิการจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการ กสศ จิตอาสาภาคประชาสังคม และผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คนครับ
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ จากภาคีเครือข่ายทางการศึกษา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มาร่วมกันแลกเปลี่ยนแนวคิดนะคะ แล้วก็ประสบการณ์นำไปสู่การพัฒนารูปแบบของการศึกษาที่ตอบสนองความต้องการของเด็กแล้วก็เยาวชนที่ขาดโอกาสในการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ด้านรองผู้ว่าราชการนะคะ ก็มีการกล่าวขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาค่ะ ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพหลัก แล้วก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ร่วมมือกันทำให้เก้าพื้นที่นำร่อง มีจำนวนเด็กแล้วก็เยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาลดน้อยลง รวมไปถึงกสศค่ะ ที่หนุนเสริมเรื่องของการทำงาน การจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
ภายในงานนะครับก็มีการมอบทุนการศึกษาสนับสนุนจากมูลนิธิมัทา และก็แชร์ประสบการณ์นะครับกลุ่มเป้าหมายเด็กและเยาวชนที่สามารถช่วยเหลือ แล้วก็ดึงเข้าสู่ระบบการศึกษาต่อยอดการสร้างอาชีพ โดยน้องๆเนี่ยก็ได้มีการกล่าวขอบคุณนะครับถึงอบจ.ยะลานะครับว่าและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับที่ทำให้น้องๆเนี่ยได้มีเป้าหมายในด้านการศึกษาอีกครั้งรวมไปถึงการต่อยอดอนาคตที่ดีนั่นเองนะเขาบอกว่าการให้ที่ไม่มีสิ้นสุดก็คือการให้โอกาสสำหรับคนที่ด้อยโอกาสนั่นเองนะครับ
ค่ะ